ป๊อบ อย่ามาตีทำท่านอน เฮ้ย
มันหนาว
อย่ามาตีทำท่าหนาวหลาย
หนาวอีหลี
เอ้า ขาเป็นหยังบัดนี้
ขาแข็งยังวะนี่ เชื่อละไปนี่ มันหนาวจนขาแข็งนี่
โอ้ย มันปานนั้นติ
เจ้าสิมาเว้าเล่นหยัง
โอ้ เอาซั่น เอา
บ่อาบแน่น้ำ
เอา มื้อหน้าซั่นน่ะ ให้มันเซาหนาวซะก่อน
ย้ำอีกครั้ง เพจจริงสะกดด้วยบอใบไม้ เพจปลอมสะกดด้วยปอปลา ของแท้บ่มีคำว่าช่องจริง ของแท้ผู้ติดตาม 200,000 แล้วเด้อ เอา นำให้มันทัน เลยมันมื้อใดข้อยสิอาบน้ำโชว์เลยไป และการสุดท้าย เพจปลอมมันสิใส่ลิงก์เว็บพนันแบบนี้ ป๊อบคอร์นของแท้บ่ยุ่งกับการพนันใดๆ ทั้งสิ้น โพนี่ โพนี่ ลุกออกก่อน
จะให้ลุกไปไหน
ลุกออกดู มึงมานั่งขวางทางหยังน่ะ โอ้ย หนีแน่ โอ้ย
ก็โดดลงไปสิ
กูข้ามไปได้นี่
แล้วพี่ป๊อบจะไปไหนเนี่ย
กูว่าสิไปหายางมัดผมมาเล่น มึงเห็นอีพ่อบ่
ทำไมหรอ
ฮะ มึงเห็นลาวขึ้นไปเฮือนละไป
ขึ้นไปข้างบนตั้งนานแล้ว
บ่ เอ้ย ไอ้สันกูไปหาเล่นก่อนเด้อ